สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับเดือนสกาวและก็เดือนคนเดิมนะคะวันนี้ก็มาตามตัวเลขปู่ห้าเจ็ดแปด
เป็นเลขเดินแต้มเด้ ผู้ที่ให้เบิ่งเด้อ
เพิ่นก็บอกหวยบนบนเลขซ่องซ่องละหนึ่งแสนบาทนะคะ
ออกหกหนึ่ง เรามาออกห้าแปด
ได้ตัวใดมาเบิ่งน้ำกันแล้วก็เลขล่างเพิ่นก็ให้อยู่สามคู่งวดนี้เพิ่นก็ฟันธงโค้งสุดท้ายย้ำแล้วย้ำอีก
เรามาออก สามห้า เราออกสามห้าหกแปด
วันนี้ก็มาคุยกับปู่โอ้ยเน้นคักจัดเลยค่ะท่านผู้ชมงวดนี้อย่าให้พลาดอีกเนาะค่ะเนาะ
หกแปด ห้าเก้า
อย่าให้พลาดอีกเพื่อให้สนใจขิ้งมาทักไล่เขามาหนึ่งพันสองร้อยบาทค่าส่งห้าสิบกระจับเงินกระจับทองแปดร้อยเก้าสิบเก้าสบู่เจแดงก้อนละหนึ่งร้อยสามสิบสองก้อนสามร้อยเลือกค่าส่งไผจะเอาหกก้อนก็หกร้อยบวกค่าส่งอีกห้าสิบบาทเนาะค่ะเนาะ ไปสนใจแอดไลน์เขามาศูนย์เก้าหกเก้าสี่เก้าเก้าเก้าหกสอง
อันนี้มันเป็นเลข มันเป็นเลขเดินแต้มเด้
ค่ะ
หกกับหนึ่งบวกกัน
ค่ะ
เจ็ดแล้วเป็นเจ็ดเจ็ดแล้วก็แปด
ค่ะ
เอาแค่สองตัว
ค่ะ
นั่น เห็นไหม
ค่ะ
ห้ากับแปดตัวก็เป็นสิบสาม
ค่ะ
สามแล้วก็สี่เห็นไหม อย่าไปซื้อใส่กัน
ค่ะ
มานี่สามกับห้า แปดกับเก้านั่นเห็นไหม เลขเดินแต้มบนอย่างเดียว
พี่พี่พี่
หกกับแปด
ค่ะ
สิบสี่สี่แล้วก็ห้าเห็นไหม
ค่ะ
มานี่มันไปใส่บ้านที่โมมี สองตัวไปตัว
เอาคันว่ามันมาหาเป็นหลักแล้วเฮาใส่โหลดปัว
อ่ะ
คันว่ามันมาหาเป็นหลักเนี่ย ใส่เลย เพราะว่าอย่างนี้เห็นบ่
อ่า
มันมันได้แปดกับเก้าแล้วแค่กลับหัวหกมันออกหกแปด
เออ
บัดนี้ปูเบิ้งนี่สามกับสี่
หมด
ออกสามห้า นี่ ปูเบิ้งด้วยนี่เจ็ดกับแปด ออกห้าแปด
อืม
สามกับสี่ออกสามห้า
ออกสามหา
ห้องเก่าตัวทั้งหลังนี่ยืนเลยปูตัวทั้งหลังนี่ยืนเลยถ้าสมมติว่าสามหนูมามันบ่สามมันมาแห้ง
เออเออ
สามสี่สามห้าไปเลย แต่ว่า
สามหานะมันให้สามสี่มันหมด
สามสี่บ่ได้เขาก็ตัดทิมเหลือสามห้าสามตัวเดียวเลย
เออ สามหา สามสามหาแล้วเนี่ย
ปูปูเขียนไว้น้ำเลย เขียนเขียนเลยนี่ เขียนเลยห้าสามตัวเดียวปูเออ นั่นเน้นวงกลมไว้เลยบาทนี่
ห้าสาม
เอาให้อยู่เลยงวดนี่
สามห้า
แมน
นี่มันขัดมันมากมันที่สี่กับห้านี่ไปตัวหนึ่งขันสมมติว่าหาว่ามาบ้านนี่ มันที่เขาเลขตัวนั้นได้บ้านนี่
สาม
สี่สอง สองสี่มันมีได้นี่นี่เห็นบ้านนี่มันมีเท่านี้
แมนแมนแมนค่ะแมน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 
บนอย่างเดียว
บ่ต้องกลับ
บ่ต้องนี่มันกลับให้แล้วกลับกลับแล้ว
คือว่า <laughs> กลับให้แล้ว
มันเลขมันได้จังสี่เดินแต้ม
ค่ะ
ห้าว่าบวกเป็นที่สี่สี่แล้วก็ห้า
ค่ะ
งวดก้อนก็หกก็แปดเป็นที่สี่สี่แล้วก็ห้ามันบ้าห้า
แมนแมนแมน
สามกับห้ามันแปดแปดแล้วก็เก้ามันออกหกแปด ห้ากับแปดบวกกันที่สามสามแล้วก็สี่มันเก่าสามห้า
ค่ะ
มันเลขเดินแต้มไปตัวนึงจะได้ละบน
ติดแน่นอน
เออไปซื้อเลยไปหาซื้อเลย
ถืออีกแน่นอนงวดนี้จะได้จะถือหาซื้อไปเลยเนาะปัว นี่นี่มากแห้งตัวดีหน่อยนี่อย่าถิ่ม
เออ หาซื้อเลยคันเลขห้อยมาเลยเก้าสามเนี่ยที่เป็นตารางคันนั้นมาน่ะนะ
แมนแมนแมนค่ะแมน
เลขมันบ่มีเก้าเห็นบ่เนี่ยมันบ่มีเก้าเก้ามันจะเป็นตาราง
แมน สามเก้า
เออนี่มันเนี่ยตอนนี้เลขตารางนี่สามหางนี่
นี่ มันมันมันจะมานี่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 
เออ
นี่
นี่มันไม่เท่านี้
นี่มันจะออกนี่แล้วนี่นี่นี่ ห้าสามกับเก้าสามนี่ปัวบนบนห้าสามล่างเก้าสามก็ได้แต่ว่ามันท่านได้ซื้อบ่ได้
เออ เออ เอ อเลขตามตัวมันค่ะ
นี่นี่แล้วนี่แล้วห้าสามเก้าเจ็ดเก้าสาม
อ่า จังไหนกับที่เขาหานั่นละไป
มาแน่นอน
อ่า
เนาะค่ะเนาะ
ที่เขาหาเลขวิ่งเขาก็มันกับพลาดนี่ไม่ต้องละแสนนี่มาตัวหนึ่ง
ค่ะ แมนแมนแมนปูแมน
ช่องเลขช่องช่องละแสนมาลายมือแล้ว
ซ่องละแสนมาลายมือแล้ว
บนไม่เกี่ยวกับล่าง
ค่ะ มันนี่มันก็เล่น นี่เจ้บนอย่างเดียวเจ้ บนคือว่ามาหา
อ๋อมาหามันกับมีสิทธิ์เป็นได้เยอะเจ้า
คือ จะอีก ป่วน สี่ศูนย์พันมามาหางวดนี้
อืม
ก็จะห้าเจ็ดบ่ห้าสี่บ่
มันถึงการแล้วจะมาที่ไปแล้วมาเลย
มันเป็นไปได้บ่
มันกัน เฮ็ดตามสูตรบวกลบคูณหารเนี่ยมันมันยังได้หาอยู่คือเก่า
เนาะ แต่ว่าบทคือมาซ่องคือมาเนี่ยหลายครั้งแท้เนาะนี่ไหม เขาคือให้
อันนี้คือที่หาบ่ได้ดอกลอตเตอรี่หกโต
ค่ะ
ได้ก็จะไปได้ใต้ดินเจ็ดสี่สอง
ค่ะ
ล่างลอตเตอรี่นี่อาจจะมีเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเพราะว่าเลขเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าบ่ดัง
ค่ะแมนอยู่แมนอยู่
แต่ว่าสู้มันหาบ่ได้หรอก
ค่ะ
คันหาลอตเตอรี่ก็ไปหาเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าไว้คันหาได้ก็เลย
ค่ะ
ส่วนมันหาบ่ได้แล้ว
ดังเบิดเนาะอันนี้ก็ดังนี่
อ่า
มักอยู่นี่มักอยู่นี่ค่ะมันใจกันนี่นี่นี่
เออ เออไม่ได้หรอกจักตัวเลยบ่ได้จักตัวเลย
นี่ อันนี้อันอัน อันนี้แห้งบ่ได้จักบาทหนูบ่ได้เลยนี่ตัวนี้บ่ได้ซื้อเลยเตอ
อ่า เป็นหยังจังบ่ได้ปีกายมันออกตารางแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
บ้านนี้คน
ตามห้อยเกา
ย่านมันขึ้นมาบน
ตามห้อยเกา
ปีกายนี่ห้าเก้าเก้าห้ามันก็ออกปีกายเอาปีนี้ก็เอามาออกคือเก้าห้าเก้าเก้าห้าสถิติมันน่ะนะ
ค่ะ
นี่เราก็ย่านเลขตัวนี้ละเลขตารางอาจจะขึ้นบน
ค่ะ
งวดก้อนน่ะ บนอยู่ตะอยู่บนห้าเก้า
ค่ะ
อยู่ล่างห้าเก้าเก้าห้างวดก้อนเนาะปีกายนี่บันเอาห้าเก้าเก้าห้ามาขึ้นบนเห็นบ่
ค่ะ แมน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 
นี่ละเขาย่านอันนี้ละ
แมนค่ะแมน
สถิติการออกของมันน่ะนะ
จะว่าจะว่ากัดไว้นั่นล่ะ
ย่านมันมา เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่บ่ได้เลยปูเพราะว่า
ย่านแล้วเจ้ามือย่านแล้วย่านปูแล้วย่านแล้วคำนวณถือลัก
ย่าน ย่านมันออกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
อย่ามันออกตี
อ่าสถิติการออกของมันเนี่ยมันเขาก็เบิ่งอยู่
ค่ะ
ปีกายเนี่ยห้าเก้าตารางของปีนี้มาเอาออกมาบน
ค่ะ
มานี่บนบนปีกายนี่สามศูนย์เจ็ด
ค่ะ
ล่างเจ็ดเก้าคือเก้าเจ็ดนี่เราเบิ่งอยู่สถิติการออกของมัน
ค่ะ
วันที่หนึ่งกุมภาเนี่ย
ค่ะ
บานี้หนึ่งกุมภาเนี่ยเก้าเจ็ดเจ็ดเจ้าเขาก็ระวังดีแน่ว่าเจ้ามือเขาว่าอ่าเขา
ระวังเด้อระวังเด้อระวังโอ้ยระวัง
เจ้ามือเขาระวังย่ามันออกมาออกเขาก็เลยกันไว้
ไม่ได้ขายไม่ได้ซื้อเลยไม่ได้ซื้อเลยครับปู่
อ่า
ซื้อบ่ได้เลยเจ๊แดงเมาเบิดเลย
เออ
มันซื้อไปได้ละซื้อไปหลายแสนละตัวปู่
เลขมัน เลขมันนั่นมา มันก็มาแบบแบบว่าเลขคำนวณปูน่ะมันก็มาอยู่คือกัน
ค่ะ
ห้าสาม เด็กแปด แปด บวกห้า เป็นสิบสาม มันก็ออก สามแปดนี่แปดสามเนี่ยล่างออกตาราง
ค่ะ
บานมันก็มาออก ห้าสามแล้วมาออก หกแปด นี่สี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า
ค่ะ
มันก็มาออก
เก้าสองบ่
มันก็ออก มันออกเก้า หกแปด มันออกเก้า เก้ายังวะ
เก้าสองบ่บัว
มันบ่ผิดดอกเลขตารางกันนะ
ค่ะ
เลี่ยงเบอร์มันไม่เลี่ยงเบอร์อยู่
สำหรับเลขวิ่งสามล้านเจนั่งเนาะฮะแล้วก็เลขสุดนี่
อยู่ในเลี่ยงเบอร์
ก็คือเต็มหมดแล้วเนาะฮะอันนี้ก็เป็นเลขซ่อง เลขซ่องมันใจกันนี่นี่นี่
เออ เออไม่ได้หรอกจักตัวเลยไม่ได้จักตัวเลย
นี่ อันนี้อันอัน อันนี้แห้งบ่ได้จักบาทหนูบ่ได้เลยนี่ตัวนี้บ่ได้ซื้อเลยเตอ
อ่า เป็นยังจังว่าได้ปีกายมันออกตารางแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
บ้านนี้คน
ตามห้อยเกา
ย่านมันขึ้นมาบน
ตามห้อยเกา
ปีกายนี่ห้าเก้าเก้าห้ามันก็ออกปีกายเอาปีนี้ก็เอามาออกคือเก้าห้าเก้าเก้าห้าสถิติมันน่ะนะ
ค่ะ
นี่เราก็ย่านเลขตัวนี้ละเลขตารางอาจจะขึ้นบน
ค่ะ
งวดก้อนน่ะ บนอยู่ตะอยู่บนห้าเก้า
ค่ะ
อยู่ล่างห้าเก้าเก้าห้างวดก้อนเนาะปีกายนี่บันเอาห้าเก้าเก้าห้ามาขึ้นบนเห็นบ่
ค่ะ แมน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 
นี่ละเขาย่านอันนี้ละ
แมนค่ะแมน
สถิติการออกของมันน่ะนะ
จะว่าจะว่ากัดไว้นั่นล่ะ
ย่านมันมา เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่บ่ได้เลยปูเพราะว่า
ย่านแล้วเจ้ามือย่านแล้วย่านปูแล้วย่านแล้วคำนวณถือลัก
ย่าน ย่านมันออกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
อย่ามันออกตี
อ่าสถิติการออกของมันเนี่ยมันเขาก็เบิ่งอยู่
ค่ะ
ปีกายเนี่ยห้าเก้าตารางของปีนี้มาเอาออกมาบน
ค่ะ
มานี่บนบนปีกายนี่สามศูนย์เจ็ด
ค่ะ
ล่างเจ็ดเก้าคือเก้าเจ็ดนี่เราเบิ่งอยู่สถิติการออกของมัน
ค่ะ
วันที่หนึ่งกุมภาเนี่ย
ค่ะ
บานี้หนึ่งกุมภาเนี่ยเก้าเจ็ดเจ็ดเจ้าเขาก็ระวังดีแน่ว่าเจ้ามือเขาว่าอ่าเขา
ระวังเด้อระวังเด้อระวังโอ้ยระวัง
เจ้ามือเขาระวังย่ามันออกมาออกเขาก็เลยกันไว้
ไม่ได้ขายไม่ได้ซื้อเลยไม่ได้ซื้อเลยครับปู่
อ่า
ซื้อบ่ได้เลยเจ๊แดงเมาเบิดเลย
เออ
มันซื้อไปได้ละซื้อไปหลายแสนละตัวปู่
เลขมัน เลขมันนั่นมา มันก็มาแบบแบบว่าเลขคำนวณปูน่ะมันก็มาอยู่คือกัน
ค่ะ
ห้าสาม ได้แปด แปด บวกห้า เป็นสิบสาม มันก็ออก สามแปดนี่แปดสามเนี่ยล่างออกตาราง
ค่ะ
บานมันก็มาออก ห้าสามแล้วมาออก หกแปด นี่สี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า
ค่ะ
มันก็มาออก
เก้าสองบ่
มันก็ออก มันออกเก้า หกแปด มันออกเก้า เก้ายังวะ
เก้าสองว่ะบัว
มันบ่ผิดดอกเลขตารางกันนะ
ค่ะ
เลี่ยงเบอร์มันไม่เลี่ยงเบอร์อยู่
สำหรับเลขวิ่งสามล้านเจนั่งเนาะฮะแล้วก็เลขสุดนี่
อยู่ในเลี่ยงเบอร์
ก็คือเต็มเบิดแล้วเนาะฮะอันนี้ก็เป็นเลขซอง เลขซองมาใหม่ซองละแสนนะฮะเจ็ดสี่ บนเนาะฮะสำหรับบน แล้วก็เป็นเลขไอ้ รางวัลที่หนึ่งปูว่าหาได้ว่างวดนี้ห้าหกสี่เจ็ดสี่สองเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
มันออกหกหนึ่ง
ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้
ได้เจ็ด
ค่ะ
เจ็ดบวก เจ็ดบวกห้า สิบสอง เลขล่างมันออก
แคปหน้าจอไว้เนาะฮะเนาะสำหรับเลขปูห้าเจ็ดแปด
แปดสอง นั่นเห็นไหม
ค่ะ
มันมาสองมานี่
ค่ะ
ห้าแปดบน ได้สามสาม ต้องบวกห้าเป็นแปด เลขตารางมันมาออก แปดสามนั่นเห็นไหม
ค่ะ
มันมาแปด
ค่ะ
มานี่บนมันออกสามห้า บวกกัน ได้แปดแปด ต้องไปบวกกับห้า
ได้สาม
เท่ากับสาม ออกสามหก อ่ะ
แมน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 งวดงวดงวดนี้เดี๋ยวปูงวดนี้งวดนี้เบิ่งดู
บ้านนี้ บ้านนี้ หกแปดบ้านนี้
ค่ะ
บวกได้สี่สี่บวกห้าเป็นเก้า มันก็ออก ไปว่าหันดิ
เก้าสอง
เก้าสองอ่ะดิ
ค่ะ
เห็นบอมันมาเก้า
ค่ะงวดนี้งวดนี้เดี๋ยวปัญหามันมีตัวเด็ดๆใส่รถนะปู
ไปว่าวิ่งก็วิ่งตัวเดียวไปเลยเขาไปล่างนั่นนะ
แมนแมนเอาตัวเดียวเด็ดเด็ดรถ
วิ่งได้เลย บ่เสียเงินวิ่งตัวเดียว
ค่ะ
แต่ว่า
อ๋อ
เลขอยู่ที่สิเรียนได้ขันเรียนบ่ได้เก้าเจ็ดมันมีตัวประกบมันอยู่
ค่ะ
เลขล่าง บนออกห้าเก้า
ค่ะ
เก้าตัวเดียวล่าง
สามเก้า
มันที่เรียนได้ก็คือ มีเก้าสาม
ตัวเดียวรถนะ
เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง
ค่ะ ที่มันท่านได้ออกตี
เออละกันกันเก้าสามมาขายละรัดด้วยรูปนั่น เลขตาราง
อันนี้ก็บ่ขายอันนี้ก็บ่ขายย่างตัวนี้ละเนี่ยย่างตัวนี้เด้
เออ ละละ เออ
ย่างเก่าหนึ่ง
เลขตารางอะไร
ค่ะหนึ่งก็ว่าดับลางเด้
ฮะดับล่างมา
หนึ่งคือว่าดับเอาปูว่ามันดับลางหาตัวใส่ไม่เลย
มันก็ มันก็
เก้าสามตัวเดียวนี่แหละถือแล้ว
ขันขันขันมันดำกับเสือพันวันออกค่ะมันมาก ของมันวิ่งอ่ะ
<laughs> ค่ะแม่นอยู่
แต่ว่าหนึ่งละมันดับบน
ค่ะอาจจะมาลางได้
เออเพราะว่ามันมันดับบนดับจังได หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง ออกห้าแปด
ค่ะ
หนึ่งบวกแปดเป็นเก้าออกสามห้า
ค่ะ
หัวมันแม่งเอาสองบวกสองบวกหนึ่งเป็นสามออกห้าแปด
ค่ะ
สองบวกแปดเป็นสิบดับศูนย์บ่มี
ค่ะ
ออกสามห้าสองบวกห้าเป็นเจ็ดบ่มีออกหกแปดสองบวกแปดเป็นสิบบ่มีศูนย์ออกห้าเก้า สองบวกเก้าเป็นหนึ่งบ่มีหนึ่งบน
นั่น บ่ต้องเอาเลย
เออลงตารางเลย
เอาลงตารางเลย
อ่า
เก่าหนึ่งตัวเดียวรถเก่าหนึ่งนี่รถทิมใส่รถนี่เนาะ
อ่าอ่า เอาละ นั่นจะมีเท่านั้น ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถอีก
เออ
เอาท่านผู้ชม
มันยังเก้าหนึ่งมันไปแล้วได้เก้าสอง
เอาสำหรับข้างล่างเนาะข้างล่างข้างล่าง เกาเรียกซ่องเพิ่น นี่ข้างล่าง
ละนี่เท่านั้นละ
เก้าสามเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเอาแคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชม แล้วก็เลขกัน
เพิ่นก็บอกว่ารักหน่วยตาราง
เลขซองละแสนนะฮะ พอไปหาซื้อเอา
อันนี้ บ่เกี่ยวกับล่างนี่บนนั่น
บนค่ะบนเอา แคปหน้าจอไว้สำหรับคลิปนี้เดือนสกาวก็จะขอตัวลาไปก่อนเจอกันไม่ในคลิปหน้าขอให้เฮงๆรวยๆเงินไหลกองทองไหลมาสำหรับคลิปนี้เดือนสกาวขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ